ขุมทรัพย์สีทอง มองสระน้ำหรรษา สุขใจเมื่อได้มา สวรรค์บ้านป่า ณ ซับสีทอง
สวัสดีค่ะ สุกิตางานจตุรัสนะคะ เป็นประธานกลุ่ม ลูกประคบ otop นวัตวิถีบ้านซับสีทองค่ะ วันนี้ก็จะพา ทุกท่านนะคะทำห่อลูกประคบนะคะ
ตื่นเช้าก็ไปทำงาน อยู่บ้านก็พอมีกิน ท้องฟ้าและพื้นแผ่นดิน
จะเป็นไพลนะคะ ไพลนี้ก็ลดอาการฟกช้ำดำเขียวนะคะ
ทรัพย์สิน ดังภูมิปัญญา
เราก็จะมีใบมะขาม ขมิ้นชันนะคะตะไคร้ตะไคร้บ้านนะคะแล้วก็
เกื้อกูลเพิ่มพูนน้ำใจ
ผิวมะกรูดค่ะ
วิถีไทยคือมนต์เสน่ห์
แล้วก็ ส่วนผสมนะคะ ก็จะเป็นตัวชูกลิ่นเลยก็เป็นการบูนนะคะ
บ้านเราชาวเขาหรือชาวเล
ตัวนี้ก็จะเป็นดึงนะคะดึงเอา
สายเปลชีวิตที่งดงาม
อ่าตัวยาสมุนไพร
ธรรมชาติต้นทุนชีวิต ความคิดต้นทุนความดี otop นวัตวิถี ใช้ความดีความงามชุมชน ความสุขนั้นอยู่บนดิน ทรัพย์สินคือภูมิปัญญาสร้างชุมชนท่องเที่ยวให้งามตา ด้วยชีวาที่เรียบง่ายและงดงาม otop นวัตวิถี ใช้ความดีความงามชุมชนสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างชุมชนให้งดงาม
ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมัด ทำไม่ยากเลยค่ะทำลูกประคบใช้เอง สมุนไพรนี้ก็จะเป็นของสมาชิกนะคะ สมาชิกกลุ่ม ทรัพย์สีทองยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ